อ่าสวัสดีครับ วันนี้ มาเปิดกล่องของขวัญ ของขวัญปีใหม่เพื่อนเรา ชาวยูทูบเบอร์ <laughs> ที่น่ารักจากขอนแก่น คุณอีทนะครับ อีทโอชาแนล ส่งอะไรมาให้เนาะบอกว่า เออเป็นกล่องเล็กๆนะครับ แต่ว่าอัดแน่นอยู่ข้างใน พอแกะออกมาฟูหมดแล้ว <laughs> เป็นเสื้อนะครับ เป็นเสื้อ เอ่อ เขียนบอกเลยพี่เด่น <laughs> เสื้อโปโลนะครับ โอ้โห ยังดีเลย พอดี กำลังว่าจะไปหาซื้ออีกสักตัว เพราะว่ามีสีออกสี สีฟ้า เอ้ย สีเขียวออก ออกเขียวออกฟ้านะครับ ตัวหนึ่ง อืม ว่าจะไปหาซื้อ เผื่อใส่เที่ยวใส่อะไร อันนี้ ฝากให้พี่เบิ้ม <laughs> พี่เบิ้มก็เป็นเพื่อนเราอีกท่านนึงที่อยู่นู่นครับ ขึ้นเหนือไปอีกหน่อย จริงๆคุณอีทบอกว่า ไม่ประสงค์ออกนาม แต่ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เราส่งไปให้เขาเรา เรา เราก็ต้องบอกว่า เป็นใครส่งมาให้นะครับ เขาก็จะได้ชื่นใจนะครับ ก็ ขออนุญาต บอกว่าเป็นคุณอีทส่งไปนะครับ ให้กับเพื่อนเรานะครับ เสื้อยังดีเลย ของเอโร่นะครับ เมื่อกี้เอโร่ แต่ผมเป็นอะไรนะ เกลโรสเหรอ เออ ใส่ก็ ทรงเขาดีดีนะครับ ก็ใส่ ใส่ก็พอดีครับ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณคุณอีท น้องสาวที่อยู่ขอนแก่น อืม ผมจะใส่ประมาณเนี้ยครับ ไม่ใส่ตัวใหญ่เกินครับ ก็จะพอดีเลย เออ <laughs> ดูดีขึ้นเยอะเลย วาย เออครับ ก็ขอบคุณมากนะ ตัดยี่ห้อก่อน <laughs> เออ แล้วก็ทำการซักเรียบร้อยละ วันนี้จะใส่ไปละ วันนี้ใส่ออกละ <laughs>